ค่ะคุณผู้ชมคะผลการดำเนินงานปี 2564 ของปตท.และบริษัทย่อยนะคะมีกำไร 5% ของยอดขายรวมเงินส่งให้รัฐกว่า 82,500 ล้านบาทพร้อมเดินหน้าช่วยสังคมในทุกมิติค่ะ ผลประกอบการของกลุ่มปตท.มาจากการดำเนินธุรกิจการลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศรวมถึงบริษัทลูกที่ปตท.ถือหุ้นทางตรงกว่า 30% กว่า 30 บริษัทนะคะขออภัยค่ะซึ่งมีกำไรจากธุรกิจน้ำมันมีเพียง 2% เท่านั้นส่งผลให้ในปี 2564 ปตท.มีกำไรสุทธิจำนวน 18,363 ล้านบาทหรือคิดเป็น 5% ของยอดขายนำส่งเงินเข้ารัฐกว่า 82,500 ล้านบาทและช่วยเหลือสังคมต่อเนื่องโดยเดินหน้าโครงการลมหายใจเดียวกันแบ่งเบาภาระภาครัฐจากสถานการณ์โควิด -19 ร่วมจัดตั้งหน่วยวัคซีนเคลื่อนที่เชิงรุกรวมทั้งหน่วยคัดกรองโควิด -19 และโรงพยาบาลสนามครบวงจรรวมประมาณ 1,900 ล้านบาท นอกจากนี้ค่ะยังดำเนินกิจการเพื่อสังคมในทุกมิติต่อเนื่องอาทิโครงการ Restart Thailand จ้างนักศึกษาจบใหม่และผู้ว่างงานปี 2564 จำนวน 25,000 อัตราและปี 2565 จำนวน 23,000 อัตรา โครงการนวัตกรรมสร้างรอยยิ้มยกระดับการเกษตรควบคู่กับการพัฒนาสินค้าชุมชนและช่องทางผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์มโครงการพัฒนาการศึกษาเยาวชน PTT Group School Model พัฒนาทักษะเยาวชนเพิ่มความสามารถในการแข่งขันและสนับสนุนงบประมาณแก่เควิสและวิสเทคต่อเนื่องโครงการร้านกาแฟคาเฟ่อเมซอนเพื่อผู้ด้อยโอกาสคาเฟ่อเมซอน for Chance เพื่อสร้างโอกาสให้กับกลุ่มผู้พิการทางการได้ยินผู้บกพร่องทางการเรียนรู้ผู้สูงวัยและผู้พิการทหารผ่านศึกและครอบครัวการจัดหากาแฟชุมชนโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเมืองอีกทั้งยังช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนจากภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะทางสมาค